ก้องซดพชร์มู พบกับบีน้ำทิพย์ค่
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่
ะ
วันนี้น้
ะ
องบีมีอะไรมาฝากพวกแฟนๆรายการ
พี่
ค่ะ ก็มาบอกเรื่องผิวค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นคนชอบดูแลผิวพรรณตัวเองมากๆนะคะ แต่ว่าพออายุมากขึ้นเนี่ยผิวพรรณของเรามันก็เริ่มแย่ลง
นี่หนูยังเหมือนเดิมเลยนะ
หนูต้องพยายามให้เหมือนเดิมให้ดีที่สุด
อืม
โอ
ค่ะ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยเรื่องผิวค่ะ
้
เพราะว่าเราอายุมากขึ้นแล้วผิวเรามัน
โอ้
ผิวดีมากอืม
ก็จะเริ่มแย่ แย่มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบีก็จะมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาบอกนะคะ
อืม
ก็คือบีไปเจอตัวนี้มาค่ะ ก็คือ Orista นะคะ Orista Plus นะคะ เป็นตัวที่ดีมากๆเลย ซึ่งใน Orista เนี่ยมันไม่ใช่ยานะคะ แต่
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ซึ่งในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยมีสารสกัดที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
อืม
ก็มีสารสกัดนะคะจากส้มนะคะ สารสกัด sea buckthorn นะคะ สารสกัดจากมะเขือเทศ
อืม
เมล็ดองุ่น เปลือกสน โคเอนไซม์ Q10 นะคะ
อืม
ผงกระดูกอ่อนปลาฉลามนะคะซึ่ง
โอ้โห
ใน 1 เม็ดเนี่ยคือได้สารสกัดที่ธรรมชาติ
เยอะมาก
แค่ 1 แคปซูลเท่านั้นเองค่ะ
อืม
โอ้เลิศมากๆเลยทานยากไหมบี
ทานไม่ยากค่ะก็คือสำหรับบีนะคะก็คือทานวันละเม็ดนะคะก่อนอาหารเช้าทุกๆวัน
เออ
ยิ่งทานต่อเนื่องนะคะ
อืม
ยิ่งเห็นผลดีมากๆ ตอนนี้ก็คือมั่นใจในเรื่องผิวของเรานะคะ
อืม
ยิ่งอายุเยอะคือเราก็ไม่กลัวแล้วค่ะ
ใช่ ตอนวัยรุ่นเนี่ยต้องเริ่มทาน
ใช่อย่าปล่อย
ใช่
ไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยอย่าปล่อยแล้วผิวมันจะค่อยปรับสภาพไปเรื่อย
ทานไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
บอกโปรโมชั่นรอบที่หนึ่งก่อนเลยบอกก่อนบอกคนรีวิวโปรโมชั่นรอบที่หนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ โปรโมชั่นนะคะ 1 แผงนะคะ มี 10 เม็ดนะคะ ราคา 490 บาท แต่ถ้าเกิดดูในรายการนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ ซื้อ 2 แถม 2 นะคะ ในราคา 980 บาท
โอ้ย
ซื้อ 3 แถม 3 ในราคา 1,470 บาท ซื้อ 4 แถม 5 ไปเลยค่ะ ในราคา 1,990 บาทค่ะ
โอ้ยแล้วส่งฟรีไหม
และ ส่งฟรีทุกออเดอร์เลยค่ะ
โอ้ ยย้ำเบอร์
ค่ะ ก็ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ทางเพจนะคะ Orista Thailand นะคะหรือ
ๆเนี่ยขึ้นหน้าจอเนี่ย
Line @bbui นะคะ แล้วก็โทรนะคะ 0838356261 ค่ะ
ย้ำ
ค่ะ โทร 0838356261 ค่ะ
โทรตอนนี้เลยค่ะอ่ะ
นะแล้ว
ค่ะ
ต่อ
ผู้ชายทานได้ไหม
เออ
ทานได้ค่ะทานได้เลยค่ะ
ทานได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะผู้ชายผู้หญิงทานได้หมดแล้วก็แม่บ้านที่นั่งดูทีวีอยู่เนี่ยต้องซื้อไปทานไม่งั้นผิวมันจะแบบตกตกตกนะ
กระ
ตกกระค่ะ
ใช่ตกกะดูผิวน้องบีเนี่ย
ผิวไม่ดูผิวก็สวยมาก
ค่ะ
ไหนคุณพูดซิแล้วคนกินเยอะไหม
ใช่
คนกินเยอะมากค่ะ ก็มีรีวิวจากลูกค้านะคะ
เออ
หลาย ๆท่านนะคะรีวิวจริงนะคะ
อืม
เห็นผลจริง แล้วก็ซื้อต่อซื้อซ้ำนะคะก็เป็น
นี่ดู
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารเสริมที่ขายดีมากในตอนนี้นะคะ
คอนเซ็ปต์สั้นๆคือทานตอนเช้าหลังอาหารวันละ1
อืม
เม็ด
ใช่ค่ะ
นะ กินติดต่อกัน
ค่ะ
เลอรสมากๆเลยบีการันตีเพราะ
การันตีค่ะรับรองเห็นผลค่ะ
มันต้องกินไปเรื่อยๆนะไม่ใช่กิน 2-3 วันเอ้าผิวฉันไม่เห็นเปลี่ยนมันต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลา
ถ้าเกิด 2 วันเปลี่ยนนั้นไม่ใช่ยาแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหมคะ
อ่ะบอกโปรโมชั่นรอบที่2แล้วโปรโมชั่นรอบที่2
โอเคค่ะ โปรโมชั่นนะคะก็คือ1กล่องนะคะ มี 10 เม็ดนะคะ ราคา 490 บาท ซื้อ 2 แถม 2 นะคะ ในราคา 980 บาท
ถูกมาก
ซื้อ 3 แถม 3 นะคะ ในราคา 1,470 บาท
ถูกมาก
ซื้อ 4 แถมไป 5 เลยนะคะ ในราคา 1,990 บาท สนใจนะคะ ติดต่อได้ทางแฟนเพจ Orista นะคะ Thailand
ถ้าโทรตอนนี้นะโทรตอนนี้จะได้ราคาแบบพิเศษเลยนะ 2แถม2ราคา980
ใช่ค่ะ
3แถม3ในราคา 1,470 4แถม5เอ้ย4แถม
1,470 5 ในราคา
5ในราคา
เยอะเยอะนะ
1,990 ค่ะ
1,990 เยอะมากโทรตอนนี้เลย
เบอร์อะไรเบอร์อะไร เบอร์อะไรพี่พศ
โทรนะคะ โทรศัพท์มาเลยค่ะ 0838356261 ค่ะ
ย้ำ
0838356261 ค่ะ
ย้ำ
อย่าย้ำเยอะเดี๋ยวคนงง
0838356261 ค่ะ
เดี๋ยวคนงง
นะ
อ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
คุณบีทานประจำหรือทำมากี่เดือนแล้วคุณบีทำไป
ทานประจำทานมาเป็นปีแล้วค่ะ นี่ปีที่ 2แล้วค่ะ
โอ้ โอ้คุณบีลองมาเป็นปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่มันต้องทานนานๆทานแบบไปเรื่อยๆผิวด
ตาย เดี๋ยว เขาดูผิวเนี่ยผิวดีจริงๆเลย
ผิ
ี
โอ้ยบอกโปรรอบ 3เลยค่ะลูก
วดีค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
<laughs> บอกโปรรอบ 3 ลูก
ค่ะ ก็ถ้าดูรายการตอนนี้นะคะ พิเศษไปเลยนะคะ ซื้อ 2 แถม 2 นะคะ ในราคา 980 บาท ซื้อ 3 แถม 3 ในราคา 1,490 บาท ซื้อ 4 แถม 5 ในราคา 1,990 บาทค่ะ
นี่มีไลน์ด้วยนี่ใช่ไหม
ไลน์มี
มี LINE นะคะ
ไลน์แอด
LINE @bbui ค่ะ
เนี่ยไลน์แอด
แต่ละเขาให้ต่อที่แฟนเพจเฉยเบอร์โทรศัพท์ของน้องบีค่ะเบอร์
อ๋อไม่ต้อง
เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
083 083 835 6261 ค่ะ
ย้ำค่ะย้ำ
083 835 6261ค่ะ
อย่างพี่พศทานได้ไหมพี่พศทานได้ไหม
ทานได้เลยค่ะ ถ้าทานตอนนี้ก็จะยิ่งเห็นผลเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
ได้หมด ผู้ชายผู้หญิงทานได้หมด
บอกส่วนผสมหน่อยส่วนผสมอะไรบ้างลูกส่วนผสม
ใช่ค่ะ ส่วนผสมนะคะ มีสารสกัดจากส้มนะคะ สารสกัดจาก sea buckthorn นะคะ สารสกัดจากมะเขือเทศ เมล็ดองุ่นเปลือกสน โคเอนไซม์ Q10 นะคะ แล้วก็ผงกระดูกอ่อนปลาฉลามค่ะ
มี acerola cherry ด้วย
ใช่ค่ะ มี acerola cherry ค่ะ
acerola cherry ซึ่งบอกรสมากเลยนะคะซึ่งผสมอยู่นี้หมดเลยนะคะ1เม็ดเองทานตอนหลังอาหารเช้า
หลังอาหารเช้าก่อนอาหาร
ก่อน
ก่อนอาหารเช้า
เช้า 1 เม็ดค่ะ
1เม็ดก่อนอาหารเช้า1เม็ด
ใช่ค่ะ
กินได้สบายๆ
แล้วก็จะ happy มากคนทักไปทำอะไรมาสดชื่น
ใช่ค่ะ
ผิวจะสวยนี่ก็ผิวก็ขึ้นกระเหมือนกันอย่างพี่กินได้ไหมบีผิวพี่เริ่มขึ้นกระ
ใช่ ทานได้ค่ะ อย่างปกติตอนนี้บีติดออกกำลังกาย
ผิวกระเทยหรือเปล่า
ปั่นจักรยานตอนเช้าโดนแดดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ
แต่ดูผิวลดมากเลยเนาะ
ผิวไม่คล้ำ
ไม่ต้องดูผิวน้องบีแหละดูผิวน้องบีก็จะต้องโทรสั่งไปแล้วเพราะว่า
ค่ะ
โอ้
ราคาก็ถูกราคานี้2แถม2อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ใช่ค่ะ 6261 ค่ะ
083-835-6261โทร
ใช่ค่ะ
คืออย่างนี้ถ้าคุณซื้อตอนนี้เลยบัตรนาวนะคุณโทรตอนนี้เลย
ไปเลย ใช่
ค่ะ
ซื้อ2แผงแถม2แผงในราคา 980
980
ซื้อไปแล้วแอบผัวไว้นะแล้วแอบทานสักวันผัวบอกอุ้ยใครอ่ะ
โอ้ทำไมผิวด
อ๋อถูกต้องค่ะ
ี
เขาจะได้เซอร์ไพรส์ค่ะใช่
เธอเป็นใครอย่างนี้เลยผัวถาม
ซื้อ3แถม3ในราคา 1,470 ถูกมากแล้วถ้า
ใช่ค่ะ
นะ
เกิดซื้อ4
แถมไปเลย 5
แถม 5 เลยเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
1,990 โทรที่เบอร์อะไรคะน้อง
ค่ะ
มาก
บี
โทรที่เบอร์นะคะ 0838356261 ค่ะหรือว่าเข้าไปดูแฟนเพจได้ที่ Orista Thailand นะคะหรือ Line @bbui ค่ะ
นะทานก็ต้องทานไปเรื่อยๆทานให้หมดไม่ใช่2 วันฉันไม่เห็นผิวสวยมันต้องใช้เวลาของพวกเนีู้ย
ถ ก
แต่ใช้เวลาไม่นานค่ะรับรองค่ะ
ใช่
โอ้
ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ
บีการันตีเลยไหมลูกในลูก
การันตี 2 ปีค่ะ
บอกเลยสุดท้ายแล้วสุดท้ายบอกหน่อยบอกเลยไป
อะไรนะคะ
บอกความเชื่อมั่นประชาชนหน่อยลูก
ก็อยากให้ก็คือวันนี้นะคะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีๆสำหรับผิวสวยๆนะคะอยากให้ลองกันรับรองว่าจะติดใจเหมือนบีแน่นอนค่ะ
เป็นอาหารเสริมนะไม่ใช่ยา
อ่ะ
ใช่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอาหารเสริมค่ะ
2แถม2 980 3แถม3 1,470 4แถม5 1,990โทรที่เบอร์รอบสุดท้ายลูก
นี่ เบอร์นะคะ 0838356261 ค่ะ
ย้ำค่ะ
0838356261 ค่ะ
ค่ะ
ออริสต้าพัทอย่าลืมนะครับโทรเลยตอนนี้
ขอบคุณน้องบีนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ก้องปิดรายการหน่อยเส
ได้ค่ะเจอกันพรุ่งนี้เอ๊ะพรุ่งนี้มีอีกพรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหม
พรุ่งนี้ไม่มีแล้ว
เจอวันจันทร์ค่ะวันจันทร์เจอกันนะคะวันนี้พอดีแข็งแรงขึ้นแล้วค่ะวันจันทร์เจอกันสวัสดีค่ะ